109 ฮิตาชิ วันนี้เสียเวลามาเยอะ 4522 มาแล้วฮะ ด่วนดำ 638 หลังจากที่ล้อดี 109 KSY 5218 นะครับวันนี้ พรุ่งนี้ก็จะเป็น 5202 5218 สลับไปสลับมา ช่วงนี้จะเห็นรถหนึ่งบ่อย ตอนแรกเห็นรถสาม พอมาตอนนี้เห็นรถหนึ่งแล้ว ค่อยๆมานะครับ 5218 นะฮะวันนี้ ด่วนดำก็ดำจริงๆแหละนะครับ ขออภัยในความมืด นี่แหละฮะ ด่วนดำยามกลางคืนนี่ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ บางวันก็มาปกติมาก่อน 606 บางวันอยู่หลัง 606 นะครับ หรือว่าบางวันก็ไม่มาเลย มาแบบว่าอ่ะวันนี้มาพรุ่งนี้ก็เว้นแล้วก็มาวันเสาร์อย่างเงี้ยนะครับ นี่แหละฮะ ด่วนดำยามราตรี บางทีก็มา4 ทุ่ม 5 ทุ่มกว่า